กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก่อนชมคลิปยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับ ลุงภูก็จะมาพูดถึงคุณอัจฉริยะ ทนายเดชา และพี่อุ๊บวิริยะกันสักหน่อยนะครับ จากการที่ได้ติดตามข่าวของน้องชมพู่ ซึ่งทุกวันนี้นะครับ ก็ยังจับตัวคนร้ายตัวจริงไม่ได้สักที ก็มีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นที่บ้านกกอกอยู่เรื่อยๆ โดยเฉพาะข่าวของลุงพลที่ช่วงหลังๆก็มีคดีความเกิดขึ้นตามมามากมาย ซึ่งก็กำลังเคลียร์ไปทีละคดีนะครับ และก็มีทนายความดังๆนะครับ หลายท่านรวมทั้งทนายอย่างคุณอัจฉริยะ ที่เข้ามาอยู่ในวังวนเรื่องราวของลุงพลด้วย ทั้งฟ้องกันไปมาระหว่างลุงพลกับคุณอัจฉริยะ และล่าสุดนะครับ ทางทนายตั้มกับคุณอัจฉริยะ ทนายเดชานะครับ ก็ฟ้องกันไปมาอีลุงตุงนางกันไปหมดนะครับ และล่าสุดคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะครับ ก็โดนข้อหาฟ้องร้องหมิ่นประมาทนำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ที่คุณอัจนะครับอาจไม่ได้ตรวจสอบข้อมูลที่แท้จริง แล้วนำมาโพสต์ว่าที่คดีปาจีนนะครับ พิพากษากับจำสามเดือนไม่รอ ทนายตั้มกำลังทำเรื่องประกันตัว สู้ต่อในชั้นศาล ซึ่งพอโพสต์นี้ออกไปนะครับ ก็ทำให้หลายคนพากันตีแผ่เรื่องนี้ออกไปกันมากมายนะครับ รวมถึงทนายเดชา ก็ได้มีการโพสต์แบบนี้เช่นเดียวกันที่เพจทนายคลายทุกข์ และมีการไลฟ์สดพูดคุยกับ เอฟ ซี เลยทำให้ทนายตั้มนะครับ จึงเข้าไปแจ้งความคุณอัจฉริยะและทนายเดชาแล้ว และล่าสุดนะครับ ได้รับรายงานข่าวมาว่าทางพี่อุ๊บก็ได้ออกมาไลฟ์สด พูดคุยเกี่ยวกับทนายตั้ม เช่นเดียวกับคุณอัจฉริยะและทนายเดชา ซึ่งทำให้ทนายตั้มไม่อยู่เฉยๆแล้ว เห็นว่าจะจัดคดีให้กับพี่อุ๊บอีกคน เพราะทนายตั้มเองบอกว่าตนไม่เคยไปพูดถึงพี่อุ๊บเลย ทำให้ทนายตั้มนะครับ อาจจะต้องจัดให้กับพี่อุ๊บ รู้สึกเสียทีนะครับว่าไม่ใช่เรื่องของตัวเอง อย่าพูดให้คนอื่นเสียหาย จะได้รู้นะครับว่าทนายความจริงๆเขาทำงานกันยังไง เรื่องนี้นะครับก็วุ่นวายกันไปหมด จากน้องชมพู่นะครับ กลายเป็นคดีอะไรก็ไม่รู้นะครับ และช่วงนี้นะครับ ทางทนายทุกท่านเลยก็บอกให้ลุงพลนะครับ ปิดวาจา แล้วมีอะไรเนี่ยเดี๋ยวทนายจะดูแลให้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะครับ ไม่พูดเลยจะดีที่สุด ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้ววันหนึ่งนะครับ สังคมจะเข้าใจเองนะครับ และถ้าหากเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับคลิปนี้ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า ห้าสิบ คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ